Once upon a time in the middle of nowhere.
ห่วย เฮ้ย
ผู้โอ่ง
นายเห็นนั่นหรือเปล่า เดิน
หี
คนนั้นสิ
หี
คนนั้นที่กำลังเดินมาน่ะ
ฉันว่าอย่าดีกว่า
แตงโม
เราอยู่ในภารกิจนะ เฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหนนะ
หี
ในกางเกงในฉัน และมันกำลังแข็ง เฮ้ยเจ้าหนู ฉันต้องการจะคุยด้วยหน่อย เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มี
ถุงยางอนามัย
ให้ดูเข้ามานี่เซ
ไอ้หน้าหี
จะพาไปดูของดี
พ่อมึงตายไอ้หน้าหี
แกเดินไป
ขอนแก่น
ที่ตรงนั้นไปกับฉันมันเป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูก้มลงแล้วถอด
แตงโม
ออกจากและฉันจะพาเธอไป
ว้าว
ฉันจะพาเธอไป
ว้าว
เต้ยูทูบเบอร์